สบายดีย่ำสวยย่ำบายพี่น้องเอ้ยนะครับสบายดีสบายดีมื้อนี้สิพากันออกไปใส่น้อมื้อนี้น้อกำลังสิถอยรถยังยางยังยางอาจารย์เธอ
อะ
สิพาไปใส่มื้อนี้อาจารย์
ไปบ่อนที่มันบรรยากาศดีไปนั่งคืดงานศิลป์เด้ที่เฮานัดกันที่นี้
โอ้ไปนัดขึ้นงานศิลป์สิไปเฮ็ดเพลงสิเฮ็ดเพลงให้อาจารย์หลอยว่าซั่นนะครับคุยกันไปคุยมาถือข้อกันแล้วครับอาจารย์หลอยกับอาจารย์เธอนะครับว่าสิไปเฮ็ดเพลงให้
แม่น แม่น
เพิ่นว่าแล้ว
แล้วมื้อนี้เลยเพลงกันนั่นน่ะ
เอามื้อนี้เลยมันบ่
โอ้ยมื้อนี้แล้ว
ทำไปแล้วมื้อนี้เลยเอาละครับอาจารย์หลอยสิได้ร้องเพลงกับค่ายยูนาสตูดิโอนะครับพี่น้องครับจังไหนไปไปร้านพุ่นเนาะอาจารย์เนาะพุ่นอาจารย์ดึงอาจารย์อันนั้นออกไปแล้วเฮาออกไปขึ้นไปนะอาจารย์เนาะ
แม่น ไป ไปไป ไปไป
เอาละครับพี่น้องไปเดี๋ยวหาหมอง ไปหาหมองเฮ็ดเพลงกันจะเข้ากันนะครับพี่น้องน้องเมียอยู่หน้าบ่ทันตื่นอยู่ยังนอนอยู่พุ่นครับพุ่นยังนอนอยู่พุ่นอยู่ก็เลยบ่รบกวนเพิ่นนะครับเอาไปอาจารย์เฮา
โอ้ย
โอ้ไปขึ้นรถอาจารย์แล้วมื้อนี้นะครับพี่น้องไปตามมาเลยเราจะไปที่ไหนไปเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังกันบรรยากาศดีๆเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยฮันดีได้
โอ้ครับผมครับไปพี่น้องครับเดี๋ยวตามมาเลยครับอาจารย์หลอยไปกับอาจารย์เธอมานี่นะครับกับทีมงานยูนาสตูดิโอไปกันเลยนี่ครับออกมาแล้วพี่น้องสมกับว่ายูนาสตูดิโอเลยครับพี่น้อง
ดีหลายเลย
<laughs> ร่างครับมาเป็นร่างมาหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
โอ้ยรถอันนี้รุ่นยังยี่ห้อยังอาจารย์ตัวนี้โตโยต้ายังก็
โตโยต้า เอฟ เจ
โอ้โตโยต้า เอฟ เจ พี่น้องครับป๊าดตัวบักยางเก่าเลยพี่น้องว่าเป็นรถจี๊ปนะครับคือกับรถจี๊ปเนี่ยเนาะ
อ่าเป็นรถ
ป๊าดบนทางออกมานี่แหละครับสมกับอ่าที่ว่าอยู่หน้าสตูดิโออีหลีพี่น้องครับทางเขามานะครับสำนักงานใหญ่เพิ่นอยู่พี่นะครับศูนย์บัญชาการเพิ่นว่าซะ <laughs> ไปตามไปจานอึ้งน้ำหนานะครับพาพี่น้องไปโอ้ถ้าบ้านแถวนี้มีเขาเนาะจานเนาะมีภูเขาเนาะ
หลาย
โอ้เพราะว่ามันเป็นเขตอ่าชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนามนะครับพี่น้องเนาะ
แมนผู้ผู้สิหลาย
นะครับ อืมผู้สิหลายเนี่ยจังหน่อยเออแต่ว่า
อยู่นี้แถวแถวแถวบอนที่เฮาอยู่นี่มันยังเบาบางได้แล้วเรื่องสายผู้นะบ่อนอื่นจะหลายกว่านี้
อ๋อครับครับ อืมนี่ครับฟังจากเสียงอาจารย์เพิ่นว่าหมองอื่นนี่ผู้บ่ละผู้สิหลายกว่านี้อยู่อันนี้ยังสิเบาบางเนาะ
แมนแต่ว่าอยู่นี้ถ้าเพอถ้าเพอที่เคยมาใหม่ๆคือจะลอยนี่เนาะ
อืม โอ้ครับครับ
อาจจะยังมีหูอันนั้นโซนเลิกของบ่อนนี้ก็คือจะอยู่นี่เป็นเขตสงคราม
อ๋อ ครับ โอ้เขตสงครามสมัยตะกี้มันเถอะ
แม้นมันจะมีบันหบลำเซินเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ
อ๋อ โอ้ครับ
เป็น โคแต่ละโคอยู่เซโปนไม่รู้จะลอยเคยเห็นหรือยังมันจะเหลือแต่ซากเสาเด้
อืม บ่ทันได้เห็นได้จารย์
อันนั้นคือถือระเบิดจากเครื่องบิน
สมัยตะกี้บอกง่ายคือสมัยสงครามเวียดนามเนาะก็เจ้าเอิ้นเนาะ
แมน แมนแมนและเขตนี้ก็ได้รับผลกระทบจากสงครามแม่นบ่ระเบิดบ่อน
อ๋อ อ๋อ เออที่เจ้าตั้งไว้เนาะอาจารย์เนาะ
อ่าก็มาเก็บกู้จากอันนี้ที่มันน่ะนะที่เขาไปตรงมันปลอดภัยแล้ว
ครับ อ่าๆ ครับพี่น้องเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องสิเห็นนะครับว่าลูกระเบิดคือว่าเพิ่นเอาขี้มือเอาหยังออกแล้วล่ะเอาดินปืนดินบะสิวออกแล้วนะครับอันนี้ทางเส้นหลักไปไสครับอาจารย์ตัวนี้
อืม อันนี้มันทางโลงแห่งชาติเลขที่เก้าไปเวียดนามไปสุด
อ๋ออันนี้เนาะเขาเจ้าเอื้อนทางหลวงหมายเลขเก้า
แมน
อ๋อ
ก็สิไปสิ้นสุดอยู่บ้านแดนสวรรค์เมืองเซโปนนี่แหละประมาณจากนี้ไปอีกประมาณสี่สิบกิโล
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ครับผมเอา
แล้วจากนั้นฟากตรงนั้นจะเป็นประเทศเวียดนาม
โอ้ นี่คือติดชายแดนแล่นออกไปนี่ประมาณสิบกิโล
สี่สิบ
สี่สิบ
อ่า
อืมเป็น
ประมาณนั้น
เป็นเขตเส้นเส้นเป็นเส้นยุทธศาสตร์จังซี่เนาะอาจารย์เนาะอ๋อครับครับ
แม่น พอดีแหละโฮจิมินห์เทรล
โอ้
เส้นทางโฮจิมินห์เป็นเส้นทางอ่าลำเลียงกองอาวุธของกองกำลังเวียดนาม
โฮจิมินห์ อ๋อ สมัยตะกี้วันซะ
แม้นและสอดเข้ามาในเมืองนองพอดีทางนี้ก็เลยถูกทิมระเบิดหนัก
ครับ อืม นั่นเห็นบ่พี่น้องได้ความรู้พร้อมนะครับเนี่ยความรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พร้อมนะครับ
แล้ว อันนั้น ประเทศลาวนะอาจารย์
อืม
ในปีหนึ่งเก้าหกสี่ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีเที่ยวบินมาทิมระเบิดประมาณห้าแสนแปดหมื่นเที่ยว
ห้าแสนแปดหมื่นเที่ยว
อ่าบินมาทิมทุกๆแปดนาทีเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อเนื่องเก้าปี
ใน ในในสมัยนั้นว่าซั่นเถาะ
แม่นอันนั้นคือสถิติที่สากลห้ามห้องว่า
อ๋อ อ๋อ
ประเทศลาวถือทิมระเบิดทุกๆแปดนาทียี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาเก้าปี
ครับ ณ
มีระเบิดที่ทิมลงมาในลาวประมาณสองร้อยแปดสิบล้านลูก
อื มณตอนนั้นณช่วงนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
และ แม่นก็ยังฮอดทุกมื้อนี้นะ
โอ้ลูก
แต่ยังอีกประมาณ แปดสิบล้านลูกที่ยังบ่ทันแตกในประเทศลาว้
โอ ยัง
ที่ฝังอยู่ตามใต้ดินอยู่
ยังเขาหาหาบ่ทันพ้อก็มี
ก็เก็บกู้ไปอยู่จำนวนนึง
โอ้ครับครับครับเอาเอา
อันนั้นอันตรายทุกตารางนิ้วแต่ก่อนนะนะ
โอ้แต่ก่อนซุมื้อนี่คือว่าเพิ่นเพิ่นก็กู้ได้เบิดแล้วล่ะเนาะ
อ๋อโอ้ยังบ่หมด
อ่า ยังบ่เบิดอยู่แม่นบ่
<laughs> ยังใช้เวลาอีกหลายปี
<laughs> เอาเอาก็ถือ
แต่แต่ก็ปลอดภัยแด่
ก็ถือว่าก็ปลอดภัยแล้วนะบ่คือแต่กี้แล้วเนาะอ่าลางลางอันก็สนิมขึ้นเบิดแล้วด้านเบิดแล้วก็มี
อ่า แม่นแล้วก็มันจะมีหน่วยงานเก็บกู้ระเบิด
อ่าอ่า
สองสาม หน่วยงานที่ได้ทุนและ
อืมครับครับ
เวียกงานเก็บกู้ระเบิดก็สร้างอาชีพเฮอคนท้องถิ่นเฮอแม่ยิ่งเฮอทั้งทุกเพศทุกวัยอะแหละที่ยังสามารถเฮ็ดเวียกได้เขาก็มีนโยบาย
อื ม ครับ อ้ออ้อ
มีสวัสดิการสวัสดิการที่ดีเงินเดือนที่สูงเฮอ
ครับครับ
ก็เป็นการเยียวยามัน
อืมเอา ถือว่าได้ความรู้นำเล็กน้อยเนาะอาจารย์เฮาเนาะนะครับบ่น้อยก็หลายน้อยพี่น้องเด้อความรู้นะครับโอ้ระวังรถเนาะเอาเดี๋ยวไปฮอดพุ่นจังว่ากันพี่น้องครับตอนนี้ขอให้อาจารย์เพิ่นขับรถก่อนนะครับ อ่าได้ความรู้เก็บความรู้นะครับติดตัวปุ้ยภูเขาอาจารย์เอ้ย งามคือกันเนาะทั้งคูนทั้งพี่ก็บ่ลื่นกันแห้ง
อืม
นะครับบ้านตึกล่างบ้านซ่องก็ใกล้ๆกันถนนหนทางก็คือกันนะครับบ้านพี่เมืองน้องเฮาเนาะ
แม่น
ธรรมดาละนะครับมันก็คล้ายๆกันเขตอีสานบ้านเฮากับเขตนี่บ่ลื่นกันพี่น้องคือกันเบิดนะครับในทงไงทงหน้าเทียงหน้า นะครับอ่าเอาเดี๋ยวไปฮอดพุ่นจังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องครับขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เลาะมาเรื่อยๆพี่น้องครับอาจารย์จันเถอะเราว่ามาหม่องนี่สิเป็นอิหยังก็เซบังเหียงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
เซบังเหียงนี่สิเป็นสะพาน เขาเจ้าเอื้อนขวาทางนี้นะพี่น้องเนาะสะพาน
เออโอ้
สะพานเก่าแก่ว่าแม่นบ่อาจารย์ นี่บ่ที่
โอ้กระโดนเติม
ที่มีร่องรอยการโยนระเบิดลงแม่นบ่อาจารย์ แม่นแม่นแม่นสะพานนี่เนาะเอาอาจารย์เพิ่นสิจอดให้เบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งแป๊บนึง
แม่น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์เพิ่นพาลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องที่เป็นร่องรอยอันอันนี้ยังเป็นสมัยเก่าอยู่บ่นี่
แม้นอันนี้เป็นสร้างสำเร็จปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงเบิ่ง
โดยสหภาพโซเวียตแต่ก่อน
จ้าเดี๋ยวลงมาเบิ่งนะเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับอืม นี่ครับลงมาตัวนี้สิเป็นสะพานนะครับ ให้อาจารย์เพิ่นมาบรรยายสู่ฟังอาจารย์ร้อยกับบ่ฮู้จักข้อมูลนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นบรรยายสู่ฟัง
โคเซ่บางเหียงที่ไหลไปฮอดบ้านเจ้าหันเด้
อ๋อพุ่นลงไปฮอดสองค้อนพุ่น
แม่น
โอ
อันนี้ก็เป็น้ป้ายที่เพิ่นเฮ็ดไว้โคมิตรภาพลาวโซเวียตตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตยังบ่ทันได้ล่มสลาย
ครับ อ๋อ ครับครับอืม
ก่อสร้างสำเร็จ
นี่นะครับ
ในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ตัวนั้นบ่สะพานเก่า
เออ
โอ้ตัวนั้นเนาะเห็นแต่เสายังแต่เสาเด้อพี่น้องนั่น
อันห้อยพุ่นๆนั่นห้อยลูกปืนกลทั้งหมดนี่นั่นน่ะ
โอ้เขาเจ้ายิ่งยิ่งกันตะกี้นั่นเนาะโอ้โธ่
อ่า อันนี้เป็นสะพานใหม่
โอ้อันนี้คือเฮ็ดขึ้นมาใหม่
ย่างตามอันนี้ซักจังบ่มีเสียงดัง
อ๋อ อันนี้คือเพิ่นว่าเฮ็ดขึ้นมาใหม่เด้อพี่น้อง นะครับสะพานตัวนี้คือปรับปรุงใหม่แล้วเนาะ
นะ
ตัวนั้นคือหลักสะพานเก่าเนาะอาจารย์เนาะตัวนั้นเนาะแนมไปเห็นอยู่พี่น้องครับ
แต่ก่อนจะเป็นใหญ่แบบนี้แล้ว
โอ้ พี่ครับฟังทั้งพี่
ระเบิด
โอ้ยังเป็นร่องรอยยังมีร่องรอยอยู่นะครับพี่น้อง ร่องรอยคือสมัยตะกี้เป็นสงครามเวียดนามที่เขาเจ้าปีสองพันเท่าไหร่ก็อาจารย์ ห้อยบ่แม่นสองพันหรือหนึ่งพัน
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ๋อโถ
มันเป็นมันเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธเลยเนาะ
อ่าอ่า
เขาจะยิงทำลาย
เขาเลยทำลายสะพานมันซะ
ทุบทุบสะพานทุบโผในเส้นทางเลขที่เก้า
โอ้ นี่นะวันนี้ห้อยมันนะบ่อันเก่าบ่อาจารย์นั่น
แม่น
โอ้เดี๋ยวพี่น้องสู้ไปเบิ่งก่อนครับนี่ นี่ครับอันนี้คือตอหม้อสะพานก็ว่าได้ ตัวนั้นสิเป็นยังเป็นร่องรอยอันเก่าอยู่ครับปุ่นตัวนั้น ตัวนั้นคือเสาตัวนั้นยังสูงกว่าหมู่เนาะ
แม่นก็ยัง
คือประมาณว่าตัดตัดอันลำเลียงบ่ให้ขนขนอาวุธทางนี้ได้นั่นนะ
แม่น
อ๋อ
ครับ
นี่อันนี้คืออันเซบังเหียง นะครับพี่น้องนะเซบังเหียง
ตัวนั้นกับตัวหม้อเก่าคือกัน
อืม โอ้ตันตอหมอเก่า คือคือสะพานตัวเก่าตัวพุ่นนะพี่น้องที่เขาเจ้าใส่ตะกี้เนาะสมัยหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
สีใส่ตัวนั้นแต่สมือนี่คือมาเอาตัวนี้แล้วตัวนี้คือเอามาใหม่นะครับเป็นสะพานลาวเวียด
อ่าลาวโซเวียต
เออลาวโซเวียต นะครับ
ประเทศรัสเซียปัจจุบัน
นะครับ
ครับ
สะพานลาวโซเวียตเนาะอ๋อตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนาะแต่ว่าตัวเก่านี่คือใส่แต่เก่าดั้งเดิม
สะพาน
ตัวนี้
ก่อน ก่อนปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแหละใช้ตัวนั้น
อ่า
หลังปีเจ็ดหนึ่งแหละ
หลังปีเจ็ดหนึ่งมาใส่ตัวนี้
อ่าถือถล่มถือยนต์ถล่มแล้วก็ได้สร้าง
อืมครับครับฮึ
ไปสร้าง
คือมีเสียงคนอยู่ทางหลัง
โอ้เด็กน้อยเขา
โอ้เด็กน้อยมาเล่นอยู่ทางหลัง
ถ้า ถ้าผ่านจากฤดู ฝนน้ำหลากในเขาแถวนี้เป็นโซนพักหมดเลยจ้ะ
อ๋อเขาจะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอ้อยปลูกมัน
เด้ โกเก่าเขายังอยู่
ครับ
แต่ตอนในฤดูช่วงนี้มันน้ำท่วมแล้วเขา เขาไม่ได้ปลูก
อืม ครับครับ
เป็นบ่อนหาทำมาหากิน
อันนี้คือเสาสะพานเก่านะครับที่ อาจารย์พระที่เป็นห้อยปูปลาน่ะถือลูกปืนนะครับพี่น้องครับนั่นลูกปืนกล
ตัวห้อยใหญ่ๆเลย
เออห้อยใหญ่นะพี่น้องครับถือลูกปืนกลนะครับเนี่ย แต่ว่าตัวสะพานเนี่ยบ่เห็นแล้วเนาะเห็นแต่เสามัน
อ่าหายไปแล้ว
ตัวสะพานนี่ก็สิไหลไปน้ำน้ำเนี่ยแล้วก็สิ เป็น เป็นก้อนหินก้อนดินไปแล้วนะครับอืม ไป่ะบาดนี้อาจารย์เฮาโอ้ฮ้อนแดดพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนี่ยอาจารย์ดึงกันมาแล้วไป ไปไปไปหิวข้าวบ่
เอารถมานำเอานะ
เออ อาจารย์ อาจารย์ละพามาเบิ่งห้อยลูกปืนเก่า
โอ้
อืม
โห
เออห้อยลูกปืนนี่นั่น
แบบ
สมัยตะกี้
เริ่มยิ่งเด้
ที่เขาเจ้าระเบิดสะพานนะ ตะกี้ตะกี้ตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งผลพี่น้อง อ่าเอาไปพี่น้องไปกันต่อเฮ้าบัดนี้อ้าวฮอดแล้วพี่น้องครับหลังจากที่จอดเบิ่งสะพานวังหันนะครับบัดนี้ก็มาฮอดหมองที่อาจารย์เธอเพิ่นว่าสิพามาอันมอง
หนังคืนงานศิลป์
นั่งคิดงานศิลป์มองคิดมองแต่งเพลงนะว่าง่ายๆนะครับโอ้บักกล้วยไหม
อืม
ปาโธ
เป็นร้านอาหารอยู่ใน
เป็นร้านอาหารแต่ว่า
ชุมชน
ซีดเบ็ดได้ตัวจานนี่
โอ้ยได้คนคอแล้วสิยากนะ
โอ้โธ่ เขาท่าเว้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้บ้านนี้ก็เป็นปลามันบัดนี้
เจ้าของร้านเพิ่นคนเป็นกันเองอัธยาศัยดี
โอ้เจ้าของร้านเป็นกันเองนะครับพี่น้องเอาระวังเรือทางหลังเข้ามาบ่ เอาไปจานไปจอดน้ำมันนี่ก็ได้ดอก
มา
เอาจอดเรียบเรียบร้อยพี่น้องครับไปโอ้
ไปจานย่างไป
จอดในป่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยบรรยากาศดีขนาดครับพี่น้อง อืม มามามา โอ้ถอดเสื้อห้อนแห้งมาพุ่นน่ะ ปัดเถอะ ไปย่างไปเบิ่งบัดนี่ ไปไปพี่น้องครับนี่คือหม่องสิมาเฮ็ดงานศิลป์เพิ่นว่าอาจารย์ว่าสิมาแต่งเพลงแต่งหยังกันอยู่นี่ก็ถือโอกาสมากินข้าวกินน้ำมาล่ะมาเบิ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนำกันพี่น้องเด้อ นะครับ คุยกันมานำทางว่าม่วนม่วนครับอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเป็นซีรีส์เป็นหยังบุเพิ่นว่ารายการแตะขอบฟ้าของเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะผู้ใดเคยเบิ่งนะครับอ่าช่องของอาจารย์เธอเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดรายการแตะขอบฟ้าจังไดก็เดี๋ยวถ้าติดตามนำนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับเอาช่องอาจารย์ร้อยกับช่องน้อยมาหอยช่องใหญ่เพิ่นนั่นล่ะนะครับอ่า เอาศาลาน้อยเฮาบาดเนี่ยโอ้ยศาลากลางน้ำ คัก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 เบิดกันบ่เฮา ศาลากีตาร์มาไปกีตาร์เฮา บ่พูนพูน <laughs> เอาผู้ผู้ขับรถนี่พนักงานมาบริการอาหารบ่
แมน
อืมนี่ครับศาลาน้อย
บรรยากาศดีค่อยละมักมากินข้าวอยู่นี่ประจำ
อุ้ย เนาะมันเย็นดีเนาะอาจารย์เนาะ นี่นะพี่น้องนั่นเห็นว่า
โอ้ตั้งไม่พอเดี๋ยว
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย นี่นะครับโอ้ผุนเขาเจ้าก็มากินตัวนั้น สบายดีสบายดี เออจังได้ยินว่าบ่เอิ้นไปซื่นล่ะข้อยก็ได้ <laughs> คือมันเป็นอันละจังซี่จะบอกสู่ฟังอันนั้นเด้ออันนั้นเด้อ เอานั่งพี่น้องมาในเฮา อ่ะแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็พากันนั่งแล้วนะครับอาจารย์เพิ่นกำลังคิดเนื้อเพลงอยู่อาจารย์นึงก็ข้อไปเบาๆนะครับพี่น้องว่า เพลงนี้สิเอาจังไดนะครับพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ร้อยก็ได้เกินหัว ตะกี้ตะกี้อาจารย์ร้อยมักเบิ่ง มักเบิ่งตลกเพชรพินทองนะพี่น้องก็เลยได้ได้หัวได้หัวมาจาก อ่าคำคำหนึ่งของตลกเพิ่นเล่นกันนะครับของเพชรพินทองสมัยตะกี้ ก็เลยมา อ่าร่วมพ้นกับอาจารย์เพิ่นนะครับมื้อนี้นะระหว่างที่รอกับเขาพี่น้องกำลังคิดเนื้อเพลงกันอยู่ อาจารย์เถอะเพิ่น คิดเนื้อเพลงอาจารย์หนึ่งมันกำลังใส่ ใส่คอร์ดใส่หยังนี่ล่ะพี่น้องเนาะ เอาสิเป็นเพลงสิสำเร็จบ่จังไดกะเดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับ เพลงอาจารย์ร้อยสิได้สิได้ร้องอยู่ค่าย ยูนาสตูดิโอมาได้บัตรเนี่ย โอ้ได้โอกาสดีนะที่ท่องพี่น้องเอ๋ยนะครับ นะ บุญพลาสางแกอะไรมาพอกันได้พี่น้องเอ๋ยบ่ธรรมดาได้นี่ นะครับมาพอกับค่ายใหญ่เพิ่นนะครับอืม ถ้ากับเขาพร้อมพอดีละ นะครับอาจารย์เพิ่นก็นั่งคิดเนื้อเพลงไว้นำนะครับบรรยากาศก็เป็นกันเองครับพี่น้องเนี่ย โอ้กับเขามาแล้ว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 
อาหารว่าง
ผู้สาวเอาอาหารมาให้แล้ว อ้าวเลยซ้ำเออไปพูดแล้วโว้ยบ่แม่นของเฮาซ้ำโอ้ยผู้สาวย่างไปลัดย่างดี เอาแล้วไปอาลาดโอ้ยนาลาเด้โอ้ยนาลาเด้โอ้ยนาลาเด้ โอ้ยไปแล้วผ่านไปแล้ว โอ้ยอีหลาเอ้ยคิดตัวอายแล้วเนาะโอ้ย โอ้ยนาลาเด้โอ้เพิ่นไปซุ่มพุ่นซุ่มพุ่นสองคนเพิ่นสั่งก่อนเฮา เอาของเฮาถ่าต่อไปพี่น้องบ่ทันมาฮอดอยู่ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้แต่ว่ามานั่งอยู่นี่ก็เย็นดีอากาศเย็นนะครับมันอยู่ในน้ำเนี่ยไปพูดก็เห็นภูเขาอีกนะครับ เอาเดี๋ยวชาร์จแบตไว้ก่อนเดี๋ยวจังมาต่อคลิป ให้เพิ่นคิดเพลงแล้วก่อนมาเร็วมาเร็วจำปาจำปาโอ้โห
เอาน้ำเย็นอะไรมาอีกตุกหนึ่ง
น่ากินจังเลยน่ากินจังเลย สิ้น
จ้าปั้มจ้าปั้ม
สิ้นปลาเพิ่นบ่เนี่ยปลายังเนี่ย
ปลาจ้ำ
โอ้โทษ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  มาแล้วอาหารมาแล้วโอ้โทษโทษหิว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 กวนหมูเลยหมอนี่ ประจำเลย ประจำเลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นขาชิม ชิม
ในน้ำหมูบ่
เออแซ่บบ่ จวด ปัดเถอะจำปาจำปา
บ่มีบ่บักจวดเหรอ
ไม่ยังไม่ยังอีกลูก โอ้โหไปเอารถอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
บักสะจวด มีเหล่าขาวหัวหน้าจะปองหน่อยนึง
บุ้ยอย่าว่าเราเขาตัวเว้ยมากินใส่เดียดบ่มีแนวด้วยนี่ จวดจวดจวดไปเอามาอีกบ่ลูกเอามาอีกเนาะ โอ้ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อมาแล้วอันแรก จำปลาใหม่ๆสดๆนี่
ปลายังล่ะ
ปลาเครื่อง
อ่ะ
เอายาวสันตัวเฮาบาดเนี่ย
โอ้มันสูงโพดอันนี้เนาะ จะลอยลับ
มาบาดนี่ผักนี่ยังละจานบาดนี่กินกับอันก้อยปลาเนี่ยจำปลาเนี่ย
อันนี้ นี่คือยอดผักขะเมก
ผักเมกผักเมกนี่ไหมนี่ไหมใบเป็นยักษ์ๆนี่ไหม
ใบมังนอด
อืมใบบักนอดอันน้ำที่เจ้าไปกินน้ำปั้นน่ะบ่
อืม
สาวรส
สับปะรดโอ้ใบบักสับปะรดพี่น้อง กินกินได้บ่อาจารย์นี่
มันดีนะ
แซ่บสีขมๆบ่นิดๆคือว่า
โอ้พุ่นน่ะ
มันมัน
ปาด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 ใบบักนอดหรือว่าใบสับปะรดโอ้ใบอันสับปะรด
สาวรส
ยอดสับปะรดพี่น้องเพิ่นเอามากินกับกล้วยปลาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เย
เย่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 เย
้กลายเป็นหุ่นซ่อมมาเดี๋ยวเย่้
มาหาเฮาแล้วบัดนี้มีติ๊บเขามาพร้อมบัดนี้ มันยังแล้วบัดน่ะ เออจอดร่มแล้วอ้าวล้ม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 มาพี่มาพี่มาพี่
เงยเห็ดกึ่งนึงอยู่มาเดี๋ยว
เออมาพี่มาพี่ลามาพี่ลูกเอ้ย
ขาอ่อนเลย
มามามาเอาหัวปีมานำนั่นกินครับก็สิเสียบหัวปีก็มีต้นปนอยู่ปุ้ยติ๊บเข่ากล้องก็น้อยขาเมียตัวนี้มาลูกมา
เออ
เออปาดผู้สาวมาเสิร์ฟอาหารพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้จบๆงามๆอ่ามามาลามา ติ๊บเข่าเนาะ เออใส่ติ๊บออกอยู่ใส่ติ๊บออกป่ะเนี่ย ติ๊บเข่านะ ปลาปลายังอัน โอ้ตัวนี้บ่ที่เขาเจ้าเอาสิ้นเฮามาเฮ็ดจังซี่แต่ว่าอัน ตัวมันเอามามาปิ้ง
ปกติมันจะเป็นตัวน้อยๆเนาะจะเนาะจะดึง
อื ม
อ่าปลานิ่น
ตัวซ้ำนี้ซ้ำนี้แต่มื้อนี้มันบ่มีปลาน้อย
ปลานิ่นตัวนี้ ปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิ่นใหญ่
อันนี้ยังนี่
ก้อยปลาเครื่อง
ก้อยปลาอีกก้อยปลาเครื่องเนาะตัวนี้เนาะโอ้ยเอาพี่น้องครับบาดนี้จวดจาดก่อนเด้อ
โอ้มีอย่างนางแบบนี้โอ้
อืม ปิ้งหนังกรอบอือหือหนังกรอบหนังกรอบ
อืม
อ๋อปลาหนังงูสิงกูตัวนี้
ครับครับปลาโต เออเอา เบิดแล้วเนาะเบิดแล้วบ่ยังอีกบ่ลูก ยังยังอีกบ่
ยังต้มบ่มีต้มอยู่บ่
โอ้ยังน้ำยังน้ำเอาน้ำมาน้ำมาอืม
ยังต้ม
เอาจวดพี่น้องครับอันนี้ขออนุญาตบาดคำนะครับคลิปนี้มา
มื้ออื่น
ศาลากลางน้ำอาจารย์
เอา
อาจารย์เธอเพิ่นพามากินข้าวแล้วก็มาไอ้อันมาเฮ็ดเพลงนำ
มี มีปลาตัวน้อยที่ปิ้งบ่
มีบ่ลูก
เอาปิ้งปลาไปชุดหนึ่งเด้อ
เออเอาเอาโอเคโอเค
ปิ้งปลาทาปลาแดกจัดมาเลย
ปิ้งปลาท่าปลาแดกนี่ก็ท่าปลาแดกคือกันนี่นี่
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเอามาเฮ็ดตัวนี้นะครับซีนมันเอามาเฮ็ดพี่
ปกติเพิ่นจะมีปลาตัวน้อยๆสำหรับซอยเฮาแล้วโหมันกับอันนี้เพิ่นจะปิ้งมาโอ้แซ่บนะ
อืม ปลาข้าวซอยปลาข้าวซอยแนวนั้น
ปลานิ่นน้อยโตพอดีแซ่บซำนี้เอาไหม
โอ้ปลานิ่นหน่อยติ อืมอืมเอาขออนุญาตบาทครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนนะครับคลิปหน้าอาจารย์สิพาไปใส่กว่าคลิปหน้า
มาเด้อเขา พระชิป้าจะลอยก็จะอึ้งไปเบิ่ง
อ่า
หอพิพิธภัณฑ์สงครามเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าสงครามเวียดนาม
หอยเลือดและน้ำตาพร้อมกับควันปืนยังอบอุ่นอยู่หั่น
โอ้ อยู่หันเนาะเป็นพิพิธภัณฑ์เลยบ่อาจารย์ใหญ่เลยมันบ่
นะ ยิ่งใหญ่อลังการ
เอาละครับพี่น้องคลิปหน้านะครับอาจารย์เธอเพิ่นว่าสิพาทีมงานเฮาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์นะครับปี ก่อนปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เก่านะครับสงคราม
บ่บ่แม่น แม่นเก่า
ฮะ
แม่นพิพิธภัณฑ์เก่า
บ่แม่นพิพิธภัณฑ์เก่า
พิพิธภัณฑ์สงครามที่สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อ๋อเป็นเป็นลำลึก
แด่ผู้ ทหารกล้าผู้เสียชีวิต
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับเป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่อยู่ในเมืองนี่เนาะเอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วสิพาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์อ่าเจ็ดหนึ่งเก้าเพิ่นว่านะครับหรือว่าสงครามเวียดนามตะกี้นั่นแหละพี่น้องครับเอาเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับไปแล้วไปแล้ว
มา เวียดนาม